จากสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด-19 ที่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของประชาชนจำนวนมาก
โรคพาร์กินสันเป็นโรคทางระบบประสาทที่ผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ
จึงถือได้ว่าผู้ป่วยโรคพาร์กินสันเป็นกลุ่มเสี่ยง ซึ่งอาจมีอาการรุนแรงหรืออาจเสียชีวิตได้หากผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19
แม้ว่าผู้ป่วยที่ได้รับวัคซีนโควิด-19 อาจจะไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อโควิด-19 ได้ 100%
แต่การฉีดวัคซีนโควิด-19 จะช่วยลดความรุนแรงของการติดเชื้อ
แล้ววัคซีนจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ติดเชื้อได้
ทางชมรมพาร์กินสันไทยจึงขอเชิญชวนผู้ป่วยโรคพาร์กินสันและครอบครัวให้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด-19
โดยการเป็นโรคพาร์กินสันไม่ได้เป็นข้อห้ามในการฉีดวัคซีน ผู้ป่วยสามารถฉีดได้และแนะนำให้ฉีด
จากข้อมูลการศึกษาในปัจจุบัน ยารักษาโรคพาร์กินสัน ไม่พบการเกิดปัญหากับการฉีดวัคซีนโควิด
และผู้ป่วยสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด-19 ได้โดยไม่จำเป็นต้องหยุดยารักษาโรคพาร์กินสัน
นอกจากนี้ผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ยังพบว่าไม่มีความแตกต่างกันระหว่างผู้ป่วยโรคพาร์กินสันและผู้สูงอายุทั่วไป
โดยผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรง เช่น มีไข้ต่ำๆ หรือปวดเมื่อยตามร่างกายเป็นต้นค่ะ
แสดงให้เห็นว่าภูมิคุ้มกันกำลังถูกกระตุ้นจากวัคซีน
และผลข้างเคียงส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วัน
และผลข้างเคียงส่วนใหญ่สามารถหายได้เอง
ประโยชน์ของการฉีดวัคซีน นอกจากประโยชน์โดยตรงในการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับผู้ป่วยแล้ว
ยังเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับสังคมเพื่อลดการแพร่ระบาดอีกด้วย
มาร่วมมือกันเพื่อทำให้สังคมและชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนกลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
มาร่วมกันฉีดวัคซีนด้วยกันนะครับ